เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะทุกๆวันที่หนึ่งและวันที่เอ่อสิบหกใช่ปะ ก็คือวันนี้ก็จะมาเจอกับการ React WxY อี พี ที่สี่ ดูกันเลยทุกคน WxY
เราอยู่นี่ไง เธออยู่ไหน
เอ้านั่นไม่ใช่เธอเหรอนั่นน่ะ
เราก็ยืนอยู่ข้างๆเธอนั่นแหละ
อันนั้น อันนั้นหันมา อันนั้นอีก
เฮ้ย
อันนั้นอยู่นี่
มันหันจริงอ่ะ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่รายการ
W อ้าว W แบบนี้เลย
โอ้โห
มากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ก็อยากจะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
W
X โอ้ย
ว้ายครับผม
นะครับก็วันนี้เนี่ยพามาชมดอกไม้ก่อนเลยก่อนที่จะแบบเข้าไปสู่การแข่งขัน
อุ้ยไอ้เต้า
ก็ยังอยู่ที่
ที่ Fountain Tree Resort สวยก็เลยแวะมาถ่ายเปิดก่อนเอาจริงๆเราไม่มีใครรู้เลย
เขาเรียกว่าดอกคอสมอสสวยงามมาก
มันมีน่ารักสุด
เป็นสีอะไร
ๆสี
ขาว
ดอกมะลิ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มีโทรจิตไหมเนี่ย
ๆโอ้โห
กินอะไร
ให้ผมทายเขานะว่าเขาจะชอบดอกอะไรแล้วก็แน่นอนเลยครับ ก็คือ ดอกเบี้ยดอกเบี้ยในธนาคาร
ใช่
ถูกหรือไม่
ถูกต้องครับผม
รู้สึกอากาศ
เก่งมาก
หนาวหนาวจนแสบคอไป คอแดงหมดแล้ว
เฮ้ยหนาวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ทำแบบนี้ เราแบบนี้
เอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราแบบนี้
เขาแอบ
มันเหมือนลูกแฝด
แล้ว
ยังไงไม่รู้
ไป
ไป
ไปตามดูนะครับว่าเขาจะเป็นใครบ้าง
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
กางแขนเลย
โอ้ สวยอยู่นะ
เจอแขกรับเชิญท่านแรกแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเราต้องเข้าไปแบบเงียบๆเพราะว่าเขากำลังแอบกินผลไม้ของชาวบ้าน
เดี๋ยว
แลดูแบบมีความสุขมาก
แกล้งพี่อันอีกแล้วนะ
คุณอัน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่กำลังศึกษาอยู่ว่าแบบอันนี้มัน
ไม่ได้กินใช่ไหมไม่ได้กิน
บ้าปะแก
ฉันว่า
บ้าปะ
พี่อัน
เราก็เจอแขกรับเชิญคนแรกแล้วนะครับนั่นก็คือพี่อันนั่นเองครับ
อัน
อ้าวแล้วนี่พี่มาคนเดียว
อันจัง
พี่มากับเพื่อน
ทำไม
ทำไมเขาไม่อยู่ตรงนี้
เธอลองมองนี้เลย
เฮ้ยผมเห็นตะคุ่มตะคุ่ม
เราเดินเดินผ่าน
เฮ้ยคุณทำอะไรไม่แจ้งชาวบ้านมาจับ
เมอร์ชี
คุณทำอะไรที่นี่เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยขโมย
นี่นี่นี่ผมผมผมมีอะไรอยากให้ดูคุณตากล้องต้องมาใกล้ๆพี่อยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะบ่งบ่งบอกว่าไม่ได้กินนะจริงๆไม่ได้แอบกินนะ
ใครมาแทรก
เฮ้ย
เหรอ
เอ้าแกมาได้ไงอ่ะ
ไอ้ที่อ่านบ้าป่ะ
กินที่ปากเลยที่คอ
อย่าง
อ่ะครับ เราก็ครบองค์กันแล้วนะ
โอ้โห
แต่อยู่ในรายการ WxY ทั้งทีเนี่ย
เราก็ต้องเป็นรายการแข่งขันอยู่แล้ว
แข่งแล้ว
ซึ่งเทปนี้จะพิเศษกว่าหน่อย เราจะให้ทางแขกรับเชิญเนี่ยเป็นคนเลือกเองว่าจะอยู่ทีมใคร
ได้
คุณไม่มีทีมเลยนะ
ก็ไม่ติดว่าชนะอยู่แล้ว
เฮ้ย
เลือกนะ
ทำไมทำไม
เลือกน้องออมแล้วกัน
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้โห
รักเลย
แข่งกันทั้ง
ที่สุดแล้วป่ะ
สามทีมสามทีมได้เลย
อาและผู้จัดการ
แน่นอนสถิติที่ผ่านมานะครับผมอยู่กับใครผมก็ชนะ
เห็นป่ะ
อุ้ยปากเนาะแจ๋วเหลือเกิน
เจลเลย
ผมไม่พูดเยอะเพราะไม่มีสถิติให้พูดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในครั้งนี้เลยไม่ยอมหรอก
ครับซึ่งครั้งนี้นะครับเราจะมาแข่งกันสามเกมนะครับสองในสามใครชนะก็ถือว่าชนะทั้งหมดไปเลย
ไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมอะไร
อะไรอีกแล้วลูกหมี
Run.
ลูกหมีอะไรอีกแล้ววิ่งไปไหน
ครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เกมแรกนะครับ ก็คือเกม Jet Slider นะครับผมซึ่งกติกาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราจะแบบว่าสไลเดอร์ลงมาที่ความสูงประมาณสามเมตรอย่างที่เขาบอกซึ่งเราจะเติมน้ำเข้าไปในขวดนี้ แล้วก็ถึงเวลาเราสไลด์ลงมาปุ๊บเนี่ยก็คือรักษาน้ำให้ได้มากที่สุดแล้วก็เติมภายในเวลาสามนาทีใครได้นานเยอะสุดชนะไปครับ
ลูกทีมผมไม่ให้ความร่วมมือ
เกมที่หนึ่ง
มือมันแน่นมากเลยอ่ะ ไม่เราขามันเก็บไม่ได้อ่ะมือมันนั่งขัดสมาธิไม่ได้ ขัดสมาธิไม่ได้ผลไม่ได้มึงเขาดันกูไหวบ้างอะจริง มึงเขาดันกูไหวบ้าง
สนุกพี่อันมากเลย ใครแกล้งพี่อัน คนน่ารักเลยโอ้ยน้ำหมดแล้วลูก
มีน้ำมึงปะวะ
มีคน อุ้ยแล้วโอ้โหพี่วอ โอ้อันนั้นหกหมดแล้ว
นี่ไงดีครับ
อ่ายินเราเริ่มก่อนเนาะ น้ำจะลงไหมว่าไม่ไม่ลง นั่น อะไรกันครับเนี่ย เออวันนั้น
เดี๋ยวอ่ะ
อย่าทำดี
เฮ้ยได้ไงวะ
มันหกมันหกเคทำหกเมื่อกี้
อะไรวะเนี่ย
เคทำหก
สงสารอันนั้นนะ โอ้โห
จบแล้วถือว่า stop เอาจริงคือเหนื่อยมากนี่เล่นคนเดียวอ่ะกี่รอบ คือขึ้นลงขึ้นลงประมาณเกือบสิบรอบอ่ะ
พี่อ่านเราไม่คน
นี่คือผลตอบรับที่แบบ ที่เราได้มา เหนื่อยมากดูน้ำตาไหลแล้ว
พี่อ่านเราไม่
สุด
เรามาสรุปคะแนนกันนะครับ คือจากถังอ่ะผมแพ้ แต่ว่าเกมนี้คือมีกรรมการอยู่เยอะครับดังนั้นผมได้รับเป็นผู้ชนะ
แล้ว
รู้สึกยังไงไหนขอความรู้สึก
รู้
เล่นคนเดียว
ก็สงสารพี่โอเลย กี่รอบก่อนที่วิ่งอยู่อ่ะ
เป็นไรเป็นไรตอนนี้เป็นไร
มันแบบมันแบบ แน่นแน่นอ่ะ
คือไงหายใจไม่ทัน แต่ว่าแต่หน้าเปื้อนจริงกันมาดิ
เขาแก่แล้วอุ้ย หายใจไม่ได้ไม่สงสารนะ
ใครจะไม่รู้มันจะหกเชตั้งใจมากเลยจริงๆนะแต่องศามันอยู่แบบนี้แล้วเชก็อย่างนี้ใช่ปะมันอย่างเงี้ย
มันไหลอ่ะเป็นน้ำน้ำก็ต้องแบบไหลปะ
เออ
เชเต็มที่แล้วจริงๆเช่นนึกว่าที่ชนะเพราะเชนะแต่พอแบบมากองภาพอะ
แล้วเราทำหงหมดเลยพี่เจ
กติกาก็คือเราจะเล่นรถบัมนะครับ ลูกโป่งเนี่ยก็คือแต้มของเรา ภายในสองนาทีหมดแล้วเนี่ยใครเหลือลูกโป่งทีมไหนเหลือลูกโป่งเยอะสุด
ต้องปรับไปตรงกลาง
ฝ่ายชนะไปครับผมคุณคุณคุณแพนกล้องไป
เอาอีกแล้ว
คุณแพนมาเลยแพนกลับมาคุณคิดว่าผมจะชนะลองแกล้งทายมาเลย
กูสงสารพี่วอแล้วงานเนี้ย
มึงก็เหมือนเทเลทับบี้ตอนเนี้ย มึงเห็นปะจริง น่ะดาบ ปัญหาเยอะนะคำเนี้ยแล้วกูต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้แล้วกูต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้ทั้งที่กูไม่ควรแบบอะไรอย่างเงี้ย
ได้เจอ
นี่จะลงแล้วนะ
นี่อย่าหาทำเด้อ วอระวัง
มันจะแสบไหมเนี่ย
มึงเริ่มไม่ติดแล้ว น่ะแป๊บแป๊บแป๊บดับอย่าเข้ามาเลย
พี่อาย พี่วอของเราเตะหมดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยผมมีหนึ่งนะเมื่อกี้ผมมีหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
แล้วก็ตัดคะแนนเพราะว่าเขา
ขี้โกง
โอเคก็เกมนี้เรามาสรุปกันนะครับ ซึ่งของเขาเนี่ย เหลือหนึ่งส่วนของเราเนี่ยแตกหมดนะครับผม ก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันที่เกมสามต่อไปเป็นเกมอะไรไม่รู้ไปตัดสินกันนะครับ
เขาชุดสีดำ
แต่พูดว่าอะไรนะพูดอะไรกันน่ะ
แล้วคือด้านหลัง
ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เลือกสักทางครับเหยียบคันเร่งหรือเหยียบถอยก็ได้แต่เขาเลือกที่จะอยู่เฉยๆครับ พยายามไม่ตายนะครับสุดท้ายคนไม่มีใจนะครับไม่มีใจอยู่ดีครับ
เศร้า
รถบัม
มีปัญหา เราไม่ได้อยากอยู่อยู่กับที่เลยแต่มันมีปัญหาคือแบบ
กดก็ไม่ไปเหยียบไม่ไป เต็มที่แล้ว เหนื่อยครับเหมือนโดนลุม
สงสารพี่วอเลย
ครับผมก็เรามาสู่เกมสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะว่าตอนนี้แต้มเราคือหนึ่งหนึ่งนะครับซึ่งกติกาของเขาก็คือการหยิบเรือเป็ดไปเอาผ้าสีส้มตรงนู้นใครใครก่อนชนะ
เอาอีกแล้วเบียด
มีไม้ตายของผม
ปัญหาเยอะเหลือเกิน
ไปพี่อันยืนยืนมือไป
อะไรวะเนี่ย
ไปพี่อันยืนยืนมือไป
ส่งมา
เลขอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู
ตะเกียบกิน
ไปเดียวฮะ
โอ้โหเอารองเท้าตก ไม่เป็นไรเพื่อชัยชนะกูเสียรองเท้าไปแล้ว
ครับครับครับรอก่อนเฮ้ยไปละ
อันมา
ไหนฮะไม่อยู่ไหน
ไหนวะ เย้ จะมา ครับผมและสำหรับ WxY เทปนี้นะครับทีมยินเจเป็นผู้ชนะไปนะครับผม
โกง
ให้ผมว่าเทป
เดี๋ยวดูหน้าพี่โอสิ อยากแกล้งลูก
ใจเสียตั้งแต่ปั่นแล้วแบบโดนดึงเนี่ยไปไม่ได้ก็นั่นแหละฮะสนุกมากเทปนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ ครับผมก็สำหรับ WxY เทปนี้ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับฟาวน์ทีรีสอร์ทด้วยนะครับที่ให้เราได้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับพี่เชและพี่อันที่มาร่วมกันกับเราในเทปนี้นะครับ
โอเคบ๊ายบาย
จ้าเจอกันใหม่เทปหน้านะครับผมก็ฝาก
พี่อันเสียงแหบเลย
ช่อง Rookie Thailand Channel นะครับผมก็ทุกทุกครั้งที่โดนโดนหวยแหลกนะครับ
ก็มาเจอหมวยกับเฮียได้นะครับ
ผม
งอนแหละ โอเอ็น
บายจ้าเจอกันใหม่เทปหน้า
มันหันจริงอ่ะแบบเรียกอนันต์แล้วมันขึ้นมา
ไหนลองวรารัตน์
อนันต์
ไม่หั่นแล้ว ไปดีกว่าเดี๋ยวโมเยหั่น
เฮ้ย
ไปหมดแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย แก เอ้ยทำไม อี พี นี้น่ารักจังวะ อี พี นี้คือแบบ น่ารักมากอ่ะ ก็คือแบบ โอ้ยพี่บอมมันดูตะมุตะมิมากเลยอะ แล้วหยินก็คือแบบ Men in Black อะเนาะ หล่อชิบหายหล่ออีเหี้ยหล่อหล่ออะไรขนาดนั้นนะ หล่อแบบ โอ้โหหล่อมาก หลวงนี่พี่โบน่ารักมากอ่ะ ยิ่งตอนพี่โบงอนก็คือแบบ ใจอีฉันก็คือแบบไม่ไหวจะฉันไม่ไหว โอ้ฉันอยาก ฉันอยากไปดูแฟนมีตจัดแฟนมีตอีกไหมฉันอยากไป ฉันจะเก็บตังค์เพื่อไปงานมีตของยินและวอ ไว้เจอกันนะทุกคน ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันที่งานของหยินวอสักงานหนึ่งแหละ ฉันต้องไป ไว้เจอกันจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ถึงแบบคลิปมันจะเราจะติดตามกด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย.